สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับสหรัฐและเนโตเนี่ยก็ยังคงคุกรุ่นกันอยู่นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าอาวุธนะโดยเฉพาะรถถังเทพนะของสหรัฐเนี่ย เอ็ม หนึ่ง Abrams นะครับที่ถูกส่งเข้าไปในยูเครนนะครับก็ถูกทางรัสเซียเนี่ยเป่านะจนไฟลุกนะครับ ก็มีข่าวว่าทางรัสเซียนะครับก็หัวเราะเยาะนะล้อเลียนนะรถถังสหรัฐนะครับว่าเป็นกระป๋องดีบุกว่างเปล่านะรัสเซียก็หัวเราะเยาะรถถังAbramsนะครับของอเมริกันหลังการเผามันในสมรภูมิยูเครนนะครับ รัสเซียล้อเลียนAbramsนะครับที่ถูกส่งนะโดยสหรัฐนะภายหลังการทำลายล้างมอสโกนะครับให้ป้ายรถถังอเมริกันนะครับว่ากระป๋องดีบุกว่างเปล่ากับหนึ่งปืนใหญ่ ถ้อยแถลงการใหญ่นะครับท่ามกลางบรรดาความอัปยศอดสูในสมรภูมิรบสำหรับยูเครน มอสโกนะครับได้ล้อเลียนรถถังประจันบานหลักนะของอเมริกันAbramsนะครับภายหลังนะทำการระเบิดมันในยูเครนเจ้าหน้าที่รัสเซียรายหนึ่งนะครับได้กล่าวอ้างว่าไม่มีสิ่งใดที่น่าประทับใจเกี่ยวกับAbramsนั้นนะครับเขาได้เรียกนะรถถังประจันบานหลักของอเมริกันนั้นว่าเป็นหนึ่งกระป๋องดีบุกนะว่างเปล่ากับหนึ่งปืนใหญ่เจ้าหน้าที่นะครับได้กล่าวว่าสหรัฐนะครับได้นำบรรดาเทคโนโลยีนะที่เป็นความลับต่างๆเนี่ยออกไปนะก่อนทำการส่งAbramsนะครับให้แก่ยูเครน Abramsในยูเครนนะครับเป็นบรรดากระป๋องที่ว่างเปล่าจริงหรือ กล่าวโดยยานกาจินนะครับที่ปรึกษาหัวหน้านะครับของ ดี พี อาร์ ของรัสเซียจากการให้สัมภาษณ์นะครับกับสำนักข่าว อาร์ ไอ เอ Novosti ว่า ไม่มีสิ่งใดที่น่าประทับใจเกี่ยวกับบรรดารถถังAbramsต่างๆนั้นที่ถูกส่งโดยสหรัฐสู่ยูเครนรถถังนั้นนะครับไม่มีอะไรแต่เป็นหนึ่งกระป๋องดีบุกว่างเปล่ากับหนึ่งปืนใหญ่ รถถังนั้นนะครับได้ถูกส่งมอบแก่ยูเครนภายหลังนะบรรดานวัตกรรมต่างๆทั้งหมดนะครับเทคโนโลยีนะที่เป็นความลับเนี่ยได้ถูกนำออกไปจากมัน สิ่งนี้นะครับรับประกันว่ายูเครนนะจะไม่ขโมยบรรดาเทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นในสัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่นานนักนะครับนะภายหลังAbramsนะครับคันแรกได้ถูกนะมองเห็นในสมรภูมิรบนะครับในดอนบาสใกล้เมืองแอฟดิฟการถถังคันนั้นนะครับได้อยู่ในกองเพลิงนะตามมาจากการโจมตีหนึ่งนะของทางรัสเซีย โดรนพลีชีพนะครับ เอฟ พี วี ของรัสเซียลำหนึ่งได้โจมตีรถถังอเมริกันคันนั้นนะครับแล้วก็นะจัดมันเนี่ยอยู่บนกองเพลิงสหรัฐนะครับได้ปฏิญาณสัญญานะส่งหนึ่งกลุ่มนะของรถถังAbramsสามสิบเอ็ดคัน นะครับเอ่อเขาเรียกว่าสำหรับยูเครนนะครับในเดือนมกราคมปี สองพั พันยี่สิบสาม อย่างไรก็ตามนะครับบรรดารถถังที่ผลิตโดยสหรัฐนั้นเนี่ยได้มาถึงในยูเครนนะที่ถูกโจมตีเนี่ยเพียงแค่นะครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นนะครับ แต่รถถังนั้นนะครับได้ถูกใช้นะเพียงแค่นะบนแนวหน้านะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะภายหลังการล่มสลายของแอฟดิฟกา อย่างไรก็ตามนะครับรถถังอเมริกันนั้นเนี่ยได้ล้มเหลวนะที่จะส่งเสริมสนับสนุนนะครับการรุกโต้กลับของยูเครนจำไว้ว่านะครับเครมลินเนี่ยได้เตือนว่านะเหมือนอย่างเลียวพาร์ดนะครับ Abrams ก็จะถูกเผาในยูเครนด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็เป็นการออกมานะพูดของเจ้าหน้าที่นะของรัสเซียรายหนึ่งนะซึ่งก็เป็นหัวหน้านะเกี่ยวกับเรื่องของกองกำลังเขาเนี่ยแหละครับหัวหน้าของ ดี พี อาร์ นะครับของทางรัสเซีย ก็บอกว่ารถถัง Abrams นะครับที่เรียกว่ารถถังเทพของสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยนะมันคล้ายๆกับ กระป๋องดีบุกที่ว่างเปล่านะแต่มันมีปืนใหญ่เติมเข้ามานั้นแหละนะที่เป็นเช่นนี้เป็นเพราะว่านะสหรัฐเนี่ยได้ถอดเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยออกมาก่อนก่อนจะส่งมอบให้ยูเครนเพื่อป้องกันไม่ให้ยูเครนเนี่ยนะแอบเอาเทคโนโลยีไปพัฒนาของตัวเองนั่นเองทำให้รถถังมันนะพูดง่ายไม่มีประสิทธิภาพอ่ะนะก็เหมือนกับกระป๋องดีบุกนะเปล่านะพอถูกส่งเข้ามามันก็คือกระป๋องดีบุกที่มันมีปืนใหญ่ติดอยู่อ่ะนะมันก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารนะที่น่าประทับใจนั่นเอง อันนี้เป็นการนะอ้างนะครับนะจากสำนักข่าว ที่ได้มีการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่รัสเซียรายหนึ่งนั่นเองนะครับก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับ เพราะว่าอาวุธต่างๆของทางด้านนะครับเนโต้และสหรัฐถูกส่งมาในยูเครนเนี่ยถูกรัสเซียทำลายไปเยอะเลยนะที่เราคิดว่าเลียวพาร์ดสองเนี่ยเทพๆก็ไปแล้ว Abrams นะครับก็ไปเช่นกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ